ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องปองไปเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY เมื่อนี้ขึ้นล็อกโคล็อกผู้หาอยู่หากินแต่เช้าครับ หาลอเก็บเห็ดป่าคือเก่า มาลุ้นมาชมกันครับว่าเมื่อนี้การหาอยู่หากินจะหมานซ้ำใด ได้น้อยได้หลายปานใด มีเห็ดชนิดใดบ้างนะครับ ไปลุ้นไปชมกันที่ช่องต่อไปครับ ครับผมครับจุดแรกเลยนะครับ เห็ดกอดอกยังไงมันบาน นี่ได้อยู่นะครับสองดอกนี่ดอกหนึ่งครับ อันนี้เป็นทางยางเลยนะครับ เป็นทางคนเที่ยวเลยนะครับ ทางขึ้นภูเลย โอ้ยออกอยู่ทางยางเลยนะครับ ยางพานหมู่บ้านกับยางพานบ่เห็นนะครับ มันจะไม่เห็นเป็นดอกบานแล้วครับสองดอกแรกของรายการรุ่นเท่ากันไปเลยครับ ผม วันนี้มาแบบตาใหญ่ๆนะครับต่างจริงบดตั้งแจวตานี้มานะครับ เนื่องจากว่าตาประจำ นะครับ ติดภารกิจ ก็เลยต้องเอาตานี้มาครับผมอยู่ข้างกันนะครับเคลียร์เพิ่ม พ่อจีน้อยนะครับนี่ หลุดออกมาแล้ว ก็อีกจีนึงครับนี่ โอ้มีจีน้อยพร้อมนะครับ นอกจากดอกแง่แล้วมีจีน้อย ไปเจอกันครับผม ดอกบานนะครับเนี่ย โอ้ดอกบานก็ดอกตุ่ม ดอกงามอยู่ครับขันหมู่บ้านมาเนี่ยดอกนี้คงจะ ตุ่มๆอยู่นะครับ แต่ก็บ่เป็นนะครับ บานก็ใช้ได้ครับผม เคลียร์ไว้แล้วนะครับ เป็นจีอยู่ งามๆนะครับ จีแบบนี้เราแกงแซ่บๆครับ ดอกตูมนะครับเนี่ย นี่เป็นเห็ดแป้งนะครับ ดอกอีกดอกนึงพี่ มันเป็นดอกหนึงเลยนะ ดอกปีก็มีครับ นี่ดอกบานครับงามๆออกไปเรื่อยอยู่ครับผม นี่ปล่อยให้ได้เก็บครับ ดอกนี้ก็งามครับผม ดอกบานนะครับ แต่ว่าดอกแข็งดอกงามครับ สองดอกนะครับเนี่ย ตอนแรกเข้าใจว่ามีดอกบานดอกเดียว ดอกตูมน้ำครับ ดอกบานนะครับ ได้เฉพาะ ได้ขากับดอกบางส่วนอยู่ครับ จีนะครับ ดอกตูม งามๆนะครับ นี่ดอกบานนะครับ ยังไม่ได้เคลียร์เบิ่งนะครับ ด้านนี้ เคลียร์อาจจะพ้ออีกอยู่ครับ ลุ้นกันไปเลยครับ เคลียร์พ้อดอกงามๆ นะครับผม เคลียร์หาไปเรื่อยก็พ้อเรื่อยอยู่ครับ ใบไม้ปกไว้นะ ไว้อยู่ใต้ใบไม้ ยังไงงามๆ นะครับ แล้วก็ดอกบานเนี่ย สองดอก งามอยู่นะครับผม ตื่มกันไปเลยครับ นี่ก็ดอกบานนะครับ คนมาแถวนี้นะ บางช่วง ยังแงงามนะครับ แต่ว่ายังดอกแข็งดอกงามอยู่ ดอกงามอยู่นะครับ ขาเริ่มเน่า แต่ว่าดอกได้เยอะ ปวกกินบ่ ปวกกินต้นขานะ ดอกได้เยอะ โอ้ ดอกบานนะครับ เอาได้บ่ เบิ่งสภาพก่อนนะครับ แข็งอยู่นะครับ ถือว่าดอกแข็ง ล้างแกงได้อยู่ ถึงสิออกไปทางเฒ่านะครับ แต่ว่าก็ล้างจี่ตำแจ่วได้อยู่ครับ ดอกหนึ่งครับ ให้แมงกินนะครับ สิเป็นประเภทหอยทากนะครับ หรือว่ากิ้งกือกิน นี่ ค่อยเติมกันครับ ดอกหนึ่งครับ สังเกตบ่ดีก็บ่เห็นนะ ใต้กอไม้ หมูมีบ่ ดอกบานครับ พอได้อยู่นะ สามดอก ใบไผ่ใบไม้ ให้หลายครับ บานอีกดอกหนึ่งครับ หนึ่งดอกครับ ดอกตูมนะครับเนี่ย ดอกเดียวครับ ดอกหนึ่งครับ มีแมงกินนิดนึงครับ เจออีกจุดหนึ่งครับนี่ ก้อนตูมไม่ใหญ่นะครับเนี่ย โอ้ ก็นะครับ ดอกงามครับ ดอกหนึ่ง มีสองดอกตูมครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกบานนะครับ ใช้ได้อยู่ครับ โอ้ ดอกนี้นะครับ ดอกใหญ่แท้ งามนะครับเนี่ย กอนะครับ เกิดอยู่ใต้ใบไม้นะครับ ใส่ตาไปครับผม ดอกหนึ่งนะครับ ตุ่มๆ เลยนะครับผม จุดนี้ก็มีอีกดอกหนึ่งครับ ดอกบานๆ แต่ว่ายังดอกแข็งดอกงาม หนาดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกใส่ก็ตาม แต่ว่าก็ดอกก็ยังงามอยู่ครับผม ดอกหนึ่ง โอ้ ก็เป็นดอกหนึ่ง กำลังจะบอกรอดนะครับว่าดอกหนึ่ง แต่คนว่ากำลังสิบอกตรงไหนนะ คือบอกว่าดอกหนึ่งอยู่ เห็นดอกแรกดอกใหญ่นะครับ เปิดขึ้นมาอีก พออีกสองดอกน้อยๆ เติมกันเป็นสามครับ ดูน้ำกันไปเลยครับ นี่ก็งามอยู่นะครับ จุดนี้ครับ โอ้ หลายดอกตัวนี้ มันมีแค่ดอกนี้ดอกเดียวนะ เจอดอก เดี๋ยวพี่น้องได้เบิ่งงามๆ ก่อนครับ ก่อนที่เก็บ ดอกบานครับ ดอกบาน ถึงจะเป็นดอกบานแต่ว่าก็งามนะ นี่ สี่ดอกงามๆ เลยครับผม เก็บครับบัด ได้เบิดทุกดอกนะครับ ยังบ่ถึงกับว่าเฒ่าแบบล้างบ่ได้นะ ดอกหนึ่งครับ งามๆ แล้วเนี่ย ดอกใหญ่ดอกหนานะ บ่คันบานครับ เดี๋ยวเคลียร์หาม้วนอีกครับ ดอกตูมแล้วเนี่ย หน้ามุมดอกบานนะครับ ไม้นี้เคยออกหลาย เคยออกประจำ ใส่บ่ได้แล้ว เป็นเศษเห็ดครับ อีกดอกหนึ่งครับ ดอกบานยังไงเลย ค่อยๆ เอานะ แต่ใส่ได้อยู่นะครับ ครับผม กับการหาอยู่หากินในมื้อนี้นะครับ มื้อนี้หากินในตอนเช้านะครับ ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่นะครับ มื้อนี้ใส่ตาขนาดใหญ่นะครับ ถ้าเต็มตานี่คงเอาลงมาบ่ไหวครับ เนื่องจากว่าตาที่เก็บประจำนะครับ ติดภารกิจ มื้อหน้าก็คงจะได้ใส่ตาเก่านะครับ มื้อนี้ใส่ตาใหญ่กว่านะครับ คันเทียบกับตาเก่าแล้วนะครับ เทียบกับตาเก่าแล้วก็น่าจะประมาณจักเกือบๆ เต็มตาอยู่นะครับ เห็ดหลากหลายชนิดนะครับ เห็ดกอก็มี เห็ดนาแลก็มีนะครับ แล้วก็เห็ดนางัวก็ได้อยู่ดอกสองดอกอยู่นะครับ มื้อนี้การหาอยู่หากินก็ถือว่าหมานนะครับ หมานอยู่ มาสรุปคลิปอยู่บ้านนะครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับที่เกียรติเข้ามารับชมรายการจากช่อง ESAN BANPA STORY เบิ่งคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สุขสำบายดีกันสู่ผู้สู่คน บ่เจ็บบ่จน เงินทองเต็มถุงเต็มถา สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไปแล้ว สวัสดีครับ